ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้กะ เจอกันอีกแล้วครับเหมือนเดิมเช่นเคยกะเอานกไม้ออกมาฝึกคือเก่าแล้วครับผม กะไม้ทั้งสองนะครับแต่ว่าตัวหนึ่งได้เฉลย2ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งกะบ่ทันได้มีเฉลยนะครับเนาะกะ เจ้านี่ครับผมตัวนั้นจะเป็นเจ้าบาเกตนะครับนะส่วนตัวนี้เป็นเจ้าแซงซ้อนครับผม กะ มันบ่ได้ฝึกนะครับเนาะแม่นเอาไปฝึกมันก็บ่ ค่อยขันล่ะครับผมตามภาษานกไม้นะครับเนาะเพราะว่าหม่องที่เขาเอาไปมันบ่มีนกป่าล่อขันเนาะครับเนาะ บ่มีนกป่าล่อขันบัดนี้ผมก็เลย กะว่าจะเอามาฝึก2ตัว ใส่คู่กันนะครับเนาะกะให้มันดึงกันเองให้มันเล่นกันเองเมื่อล่ะครับผมบ่รู้ว่าจะเป็นจังไดกะ นี่แหละครับผมก็จะหาหม่องใส่น้ำมูนี่ละมื้อนี้กะ เป็นไม้ก็จะเป็นคูห้วยแล้วครับผมบรรยากาศทุ่งนา เป็นคูห้วยแล้วก็เป็นทางหลังเขาก็จะเป็นทุ่งนานะครับเนาะเป็น นานี่นะครับผมเป็นไร่นาแต่ว่าหม่องที่เขาสิใส่นี่สิเป็น คูห้วยครับบัดนี้ก็เลย ว่ามันเงียบดีนะครับเนาะก็คือช่วงนี้มันก็สิเงียบอยู่เพราะว่าคูห้วยมันก็ บ่มีคนนะครับเนาะคันเขาขึ้นโคกเนี่ยก็สิไปเจอ คนกู้มันล่ะครับช่วงเนี้ยกับเสียหญ้ามันช่วงนี้อาจารย์ใหญ่เขาก็ไปรับจ้างอีกคือเก่าล่ะครับผมพอจิมอ่ะ คุยกันว่าจะไปรับจ้างว่าซั่นมีคนมารับจ้างว่าซั่นก็ ไปถอนมันคือเก่าแล้วนั่นแหละครับผมคิดว่า บ่รู้ว่าไปถอนมันหรือเสียหญ้ามันแต่ว่าก็สิไปเกี่ยวนี่แหละครับผมไปเกี่ยวกับเรื่องมันๆนี่แหละคิดว่าขึ้นโคกนี่แหละอาจารย์ใหญ่เขาอ่ะก็เลย มื้อนี้ผมก็เลยเนี่ยครับมานะ ออกมานะรอๆนะเจ้าของแต่บ่มองทางหลังเขาบ่แม่นน้าผมหรอกครับกับน้าผู้อื่นนั่นแหละแต่ว่าหม่องคูห้วยมันก็เป็น ที่สาธารณะเนาะครับเนาะเขาก็มาใส่ นี่ครับผมใส่นกหม่องคูห้วยนี่ละ ไม้ก็โอเคอยู่ครับไม้ดีอยู่แต่บ่รู้ว่า มันบ่เป็นตามีนกบ่ผมคิดว่า คันมันมีก็มีบ่หลายหรอกครับนกป่าก็สิมีอยู่ตัว2ตัวนี่นะแต่ว่า ก็บางเที่ยก็ได้ยินเสียงขันอยู่ครับผมบางเที่ยก็บ่ได้ยินเนาะก็บ่รู้ว่ามันสิมีบ่มีหรือเป็นจังไดก็ อ่ะครับผมจังไดก็ นี่แหละครับผมก็สิหาหม่องใส่ก็สิเฮ็ดร้านใส่แล้วก็สิ ตั้งนกคู่กันเบิ่งนะครับเนาะตั้งคู่กันแล้วก็ตั้งวิดีโอเบิ่ง2ตัวเบิ่งมันสิเป็นจังไดมันสิขันใส่กันบ่ก็ หาจังไดเดี๋ยวผมก็ เฮ็ดหม่องใส่ก่อนครับบาดเนี่ยเดี๋ยวจังว่ากันครับผม ครับผมก็ เรียบร้อยครับ แต่งหม่องใส่เรียบร้อยนี่ไม้เฮา นี่ครับมันเป็นคูห้วย ห้วยเป็นที่สาธารณะนะครับเนาะนี่ แต่ว่าคูห้วยก็เป็นของไผของมันคือเก่าแหละครับผมแต่ว่าห้วยก็เป็น คือว่าแบบผู้ใดอยากหากินก็ได้ครับผม นี่ สมบูรณ์ครับผมแต่ว่าน้ำบ่หลายครับปีนี้ นี่ครับผมก็เอาซาเล้งมาก็จอดนะครับพ้นถึงหน้าของเพิ่น นี่ครับไม้เขาก็จะเป็นธง นกน่าจะบ่มีหรอกครับผมเพราะว่าตอนนี้ ยังบ่ทันได้ยินเสียงขันพอโตเลยครับเนี่ย ก็จะเป็นนกเขาไฟ นะครับ ลงกินเป็นเอียดครับตรงนั้นนะ มันจะเป็นดินเอียดครับผมก็เป็นนกเขาไฟ กับนกเขาชวาครับผมมาลงกิน นี่นะ ให้เฮากะ ประมาณนี้ครับผมกะคึมๆแน่แดดแน่ นี่ เจ้าบาดเกตเฮาใส่นี่ครับผมนี่ผมก็จะเอานี่ขากล้องตัวนี้ตั้ง เอากล้องตัวที่เฮาถือถ่ายอยู่นี่ครับผมถ่ายตัวนี้ ส่วนตัวนั้นก็ แสงซ้อนนะครับเนาะก็อีกตัวนึง ก็จะเป็นกล้องอีกตัวนึงครับผม ก็มันคนละระดับอยู่ครับผมนกก็จะเหลียวเห็นกันแค่นิดเดียวคิดว่า เพราะว่าหม่องนี้ที่ต่ำกว่าครับผมนี่ มานี่มันเป็นโนครับนี่เป็นโนแล้วก็ ผมสิใส่แบบว่าบ่ให้มันเห็นกันเต็มที่ปานใดก็ดี เฮ็ดให้เห็นนิดนึง นะครับคิดว่า มุมมองของนกที่ว่ายืนอยู่กับพื้นมันก็จะเห็นกันนิดนึง นี่ก็แต่งแล้วเรียบร้อยครับนี่ห่างกันกับประมาณ10 เมตรได้อยู่คิดว่า นี่แหละครับผมก็ประมาณ10 เมตรนี่แหละตัวนี้ห้องก็ตั้งนี่ ก็นี่ครับผมตอนนี้ก็ แดดก็พุ่นแล้วครับผมอยู่พุ่นนะก็ ได้ฝึกจัก ลักนึง นี่ครับผม ก็สิตั้งกล้องให้เบิ้ง ครับผมก็สิ ตัดลงให้ชม ตัวละนิดหน่อยครับผมว่ามันสิจังได ก็นี่ครับผมคันได้ยินเสียงขันกับเป็นนกสองตัวแหละครับผมไม่ต้องแปลกใจ นี่นะครับเนาะนี่ใส่นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมนี่ เสร็จกล้องพร้อมครับผมนี่ก็สิตั้งจังที่แล้วนี่ ส่วนอีกตัวนั้นก็ ประมาณนี้ ก็บ่ใส่บ่ปากบ่วงนะครับเนาะอาจจะปากตะนกลงซื่อๆอ่ะนี่ สองตัวครับผม ก็ ถากล้านสวยๆเลยครับผม ครับนี่ สองตัว ฮะยังไงก็ตั้งนกเบิ้งแหละครับบาดเนี่ย ครับผมก็ตามที่เราได้เบิ่งไปแหละครับผมก็ ฝึก2ตัวนะครับเนาะมันก็สิขันใส่กันประมาณนี้แหละก็บ่รู้ว่า สนามจริงกับนกป่ามันก็สิเป็นอีกคนละอย่างกันล่ะครับผมคนละ feel คนละอารมณ์อยู่แต่ว่า อันนี้มันยังว่านะครับเนาะสถานที่มันก็จำเป็นแน่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นกป่าบ้านผมก็ช่วงนี้มันก็บ่หลายคือเก่านะครับเนาะเพราะว่าเซียนเล่นก็หลายท่านหลายคนคือเก่าครับตะกี้ ผมเล่นผู้เดียวมันก็พอได้อยู่บัดนี้หลังๆมาทีมงานก็เล่นนำคือกันบัดนี้ ก็เลยแบบ มันเล่นหลายแหละครับผมช่วงนี้คนก็เล่นหลายเล่นหลายอยู่นกดินแถวบ้านผมตะกี้ สิมีผมผู้เดียวละเขตนี้บัดนี้ก็มีหน้าตัวมาเล่นน้ำแน่พอสันพอยันหมู่นี่ก็เพิ่นก็เล่นน้ำแน่นะครับเนาะมันก็เลย เฮ็ดให้การล่าเฉลยเฮาลำบากขึ้นครับเพราะว่าต้องไปไกลกว่าเก่า คันบ่ไปไกลกว่าเก่าคันแม่นว่า ไปแถวบ้านมันก็พอได้อยู่ดอกครับผมได้บางทีมันก็เป็นหมายเดิมๆหมายเก่าๆนะครับเนาะบางทีนกมันก็รู้แน่แล้ว อาจจะเป็นหมู่ที่เฮาปล่อยไปก็หลายจังซี่ครับผมพวก พอสันพยันเพิ่นได้เพิ่นก็ปล่อยจังซี่ก็มีแน่มันก็สิเป็นนกรู้แหละครับส่วนหลายตั้งแต่อันหน้าตัวแล้วก็ปล่อยออกหลายคือกันเพราะว่าส่วนมากได้มาแล้วอันตัวใดบ่ดีพวกผมก็พากันปล่อยแล้วครับผม ตัวใดที่ว่ามันดิ้นเศร้ามัน บ่ขันบ่ขึ้นนะก็ปล่อยอย่างเดียวบ่ค่อยได้เก็บไว้ก็สิเก็บแต่หมู่ที่ว่ามันขึ้นไว้ ครับผมก็ นี่แหละครับผมฝึก ของข้อดีนะครับเนาะของการฝึกคู่นึงมันก็นี่แหละอันเอามา2ตัวมันก็พอได้ขันรอกันจังว่าแหละครับผม สถานที่มันบ่เอื้ออำนวยปานใดคันแม่นว่าบ้านผมมีนกป่าหลายๆคือจังสายพวกที่เพิ่นนั่น ไปต่อได้มือละหลายๆตัวเนาะครับเนาะมันก็สิฝึกง่ายอยู่แบบนั้นเพราะว่ามันสิได้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ดูครับผมพวกที่ว่ามีนกป่าหลายๆแต่ว่า เขตบ้านเขายังว่าเนาะครับเนาะบ้านผมอยู่สารคามก็จำเป็นคือจังว่าแหละครับผมนกก็ หายากแน่หม่องง่ายมีหม่องง่ายหม่องบ่แหละครับผมหม่องบ่ง่ายก็มีหม่องต่อได้ก็มีหม่องต่อยากๆก็มีครับกับ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสแล้วก็สบจังหวะที่ว่านกหาวพร้อมแล้วครับผมเฮาก็ พอที่มีโอกาสซะได้อ่ะก็ประมาณนี้แหละกันครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ